ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถหรูสไตล์สปอร์ตที่ราคาประหยัดกว่ามือหนึ่งไปแล้ว หนึ่งจุดหกเก้า ล้าน จะน่าสนใจน่าซื้อน่าขับขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ท่านใดที่อยากขายรถอย่าลืมเราสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้าห้าหนึ่ง เราให้ราคาสูงไม่ยุ่งยากได้เงินเร็ว มีบริการดูรถถึงที่กรณีติดไฟแนนซ์ก็สามารถขายได้นะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมอู่รถดีอยากขายวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมเจ้าตัว Mercedes-Benz CLS สามร้อย ดี AMG Premium ปี สองพันยี่สิบ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ สามล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้ตอนเปิดตัวเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทเลยนะครับ เรียกได้ว่าราคาลงไปแล้วกว่า หนึ่งจุดหกเก้า ล้านที่สำคัญคือรถคันนี้ออกรถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ไมล์น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโลสภาพป้ายแดง ที่สำคัญ warranty เนี่ยยังเหลือถึงเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลยครับ รถคันนี้ด้านหน้าดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่าดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆเลย ดูสง่างามดูมีมิติ ด้วย diamond grille ขนาดใหญ่คาดด้วยโลโก้ของ Mercedes-Benz ไฟของรถคันนี้ก็มาพร้อมกับไฟของเทคโนโลยีสูงสุดของทาง Mercedes-Benz นั่นก็คือ Multi Beam แอล อี ดี ที่สามารถควบคุมไฟ แอล อี ดี ได้ถึง แปดสิบสี่ ดวง และมีไฟเส้นรูปตัว L อยู่ด้านในด้วย รถคันนี้ยังเป็นไฟหน้าแบบ Adaptive Light ที่เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ เวลาเราขับไฟก็จะเลี้ยวไปตามพวงมาลัยและมี Cornering Light ไฟส่องสว่างในขณะเลี้ยวโค้งด้วย รถคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคัน ล้อก็เป็นล้อ Max AMG ขนาด สิบเก้า นิ้ว ห้า ก้านคู่ ด้านหลังเองนะครับ ก็เป็นด้านหลังที่เป็นไฟแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับเทคโนโลยี Fiber Optic และตัวท่อเนี่ยก็จะเป็นท่อคู่นะ ออกแบบมาได้ดูสวยงามมากตกแต่ง มีขีดเส้นคาดของโครเมียมมาให้ดูด้วยนะ ทำให้รถคันนี้ดูสวยงามมากๆ และรุ่นนี้นะครับจะไม่มีผลิตแล้วต่อจากนี้ไปจะเป็น cls สองสองศูนย์ ดี ที่มีจำหน่ายอยู่ในเมืองไทยในขณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันของรถคันนี้กันก่อนดีกว่า รถคันนี้เนี่ยด้านในเนี่ยบอกเลยว่าบางที่เขาจะเรียกว่าคลาสสิกก็คือมีความคลาสสิกผสมกับความทันสมัยเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปอยู่ในตัวของรถคันนี้ด้วย เพราะเขามีไม้นะครับไอลายคาดไม้เนี่ยเป็นไม้จริงๆนะที่อยู่ในรถ และพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง เป็นพวงมาลัย multifunction ที่สามารถเล่น trackpad มันจะมีปุ่ม trackpad นะทำให้เราสามารถ control ตัวหน้าจอสกรีนขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Wide Cockpit ได้สะดวกมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปเอื้อมมือไปแตะต่างๆ หรือเราไม่ต้องเอื้อมมือออกจากพวงมาลัยนะครับ ตัวแอร์เนี่ยก็ดีไซน์ออกมาโดยได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องไอพ่นของเครื่องบินเจ็ตนั่นเองนะ มีตัว Touch Control มาให้ด้วย ซึ่งไมล์ของรถคันนี้นะครับ ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง รถมือสองแบบนี้นะ เวลาที่ราคาลงอ่ะเขาจะลงตามปีนะครับ แม้ว่าไมล์นะจะมีผลกับราคาแต่ก็มีไม่เยอะเท่ากับปี เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะได้รถมือสองในราคาที่ดีและคุณภาพรถที่ดีได้ สภาพภายในนะครับ เบาะนะไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีแตกใดๆทั้งสิ้น ด้านหน้าเนี่ยเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าที่ปรับตำแหน่งได้หลายตำแหน่งเลย เรียกได้ว่าปรับให้เข้ากับสรีระของเรานะครับ เรามาดูสเปคของเครื่องยนต์รถคันนี้กันดีกว่านะครับ เครื่องยนต์รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ พลัง twin turbo และ intercool มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เก้า speed หรือว่า เก้า G Tronic นอกจากนี้นะครับยังเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อด้วย ซึ่งรถคันนี้สามารถรีดแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งรถรุ่นใหม่อย่าง cls สองสองศูนย์ ดี เนี่ยทำแรงม้าได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงม้าต่างกับรถรุ่นนี้เยอะนะ และแรงบิดเองของรุ่นใหม่นะก็ยังอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าๆนิวตันเมตรเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าพละกำลังของรถคันนี้เนี่ยเหลือๆและมีพลังมากๆเลย และรถคันนี้สามารถทำอัตราเร่งได้ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลอยู่ที่ หกจุดสี่ วินาที ด้านหน้ารถคันนี้นะครับล้อระบบเบรกเนี่ยด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังก็เป็นดิสเบรก รถคันนี้นะครับผมขอสรุปเลยแล้วกัน รถคันนี้คือรถ Mercedes-Benz cls สามร้อย ดี AMG Premium ปี สองพันยี่สิบ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ สามล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโล และยังมี warranty เหลือถึงเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม นอกจากนี้ทางเต็นท์นะครับก็ยังรับประกันโครงสร้างตัวถังมีใบ certificate รับรองให้ด้วยนะทำให้ท่านที่ต้องการซื้อไปนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของการถูกย้อมแมว มีการชนหนักใดๆมาหรือว่าพลิกคว่ำจมน้ำมา เพราะทางเต็นท์รับรองให้เป็นอย่างดีเลย ท่านใดนะครับที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้าห้าหนึ่ง และถ้าท่านนะครับเป็นคนที่ชื่นชอบรถมือสอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานรถดีอยากขายด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ